ตอนนั้นท่านก็ ให้ปลูกดำรัสว่าให้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ ให้ตัวอย่างผ้าให้ทอส่งท่าน คนละหนึ่งชิ้น
ค่ะ
จะเป็นลายตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นลายโบราณประจำจังหวัดสุรินทร์ก็คือลายระเบิด
ค่ะ
เรียกว่าลายระเบิด
อ่า
อย่างนั้น แม่ก็รับแล้วก็ทำตามรอยพระองค์ท่าน
คุณป้าบุภาผิวทองชาวจังหวัดสุรินทร์ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเส้นใยของหม่อนไหมเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปีที่ยังจำได้ไม่ลืมเลือนครั้งตอนเด็กมีโอกาสเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับคุณแม่พระองค์ท่านทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรและสอนอาชีพการถักทอผ้าไหม รวมถึงตรัสให้รักษาผ้าลายพื้นถิ่นไว้เป็นสมบัติของลูกหลาน ปัจจุบันคุณแม่บุภายังคงเจริญรอยตามบรรพบุรุษด้วยการสืบสานถักทอผ้าเรื่อยมา ด้วยลายผ้าประจำถิ่นอย่างอัลลูซีนสมอหนึ่งผืนสองเมตรใช้เวลาถักทอถึงสิบห้าวัน และงานละเอียดสวยงามจึงเป็นลวดลายที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงโปรดและตรัสว่ามีความงดงามยิ่งนักบ่อยครั้งที่นำไปเป็นของที่ระลึกให้กับภริยาบุคคลสำคัญของโลกทำให้แม่บุภาถ่ายทอดความรู้สู่รุ่นลูกและรวมกลุ่มกันเป็นหมู่บ้านศูนย์ศิลปชีพอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์
ทำให้มีอาชีพเสริมนะสร้างรายได้
ค่ะ
อาชีพเสริมนะทำให้ฐานะดีขึ้นเพราะว่าไม่ไม่มีนาทำ
ค่ะ
จะเป็นคนยากจนแต่ก็ได้พระองค์ท่านนี่แหละค่ะช่วย ให้ดีขึ้น แล้วก็โครงการของพระองค์ท่านก็ทำให้แม่ได้มาอยู่ในศูนย์ศิลปาชีพอีสานใต้
ขณะนี้ที่นี่มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งร้อย คนแล้วด้วยน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าทำให้ประชาชนได้มีอาชีพที่ยั่งยืนไม่ต้องย้ายถิ่นฐานจากบ้านเกิด อาชีพการถักทอผ้าไหมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะที่ดิฉันนุ่งในตอนนี้ค่ะก็เป็นลายพื้นถิ่นนะคะของจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะเรียกว่าลายโหนนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นการเสริมเป็นการเพิ่มรายได้ของชาวบ้านที่นี่แล้วก็ชุมชนที่นี่นะคะให้พวกเขามีอาชีพที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะณชาทองย้อยข่าวจริง Spring News รายงานค่ะ
เพื่อแม่ของเรา
ส่วนข่าวนี้นะครับ